กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมครับ ป้อแม่พี่น้อง กะเพราขาหมูพะโล้ ป้อแม่พี่น้อง เปื่อยๆ เนาะ ต้ม ตุ๋นในหม้อแรงดันในชุดคากิตะวาเนาะ ป้อแม่พี่น้อง สองขาใหญ่ๆ ป้อแม่พี่น้อง แต่เลาะออกมาเป๋นบางส่วนเนาะ หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นตวยกั๋น ป้อแม่พี่น้อง เปื่อยขนาด กะเพราใส่ตึงพริกสดและพริกแห้ง ป้อแม่พี่น้อง พริกแกล้มจะเป๋นกะเหรี่ยงกับพริกขี้หนูพวง ป้อแม่พี่น้อง พริกขี้หนูพวงเนี่ย โอ้ย ลำขนาด แล้วก็เปื่อยขนาด ป้อแม่พี่น้อง ลืมกระเทียม ป้อแม่ปี้น้อง ถ้ามีกระเทียมเนี่ย ผักปลูกเอง ป้อแม่ปี้น้อง งามขนาด เวลาไปเก็บ แหวกป่าหญ้าไปเก็บเอา ป้อแม่ปี้น้อง หน้าฝน หญ้าขึ้นเร็วขนาดครับ มอมแมมบ่มา ป้อแม่พี่น้อง วันเดียวเตรียมกับข้าวกับป๋ามาหื้อนักๆ บ่มา พริกขี้หนูพวงนี่ โอ้โห แน่นทุกเม็ด เอ้ย แน่นทุกเม็ด ฉุนกึก คิวงาดๆ ถาดใหญ่ถาดยักษ์ขนาด ป้อแม่ปี้น้องเนี่ย <laughs> ขนาดก๋องน้อยๆ นะ อันนี้ได้เท่ากับพิเศษ <laughs> ตี้ร้านเลย ใส่มาแน่นๆ เลยอะ เตรียมป๋าดุก เตรียมข้าวมาหื้ออย่างนัก บ่มา บ่แม่ม เตรียมป๋าดุก ป๋าดุกคลุกข้าวนะ เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำเนาะ ขาหมูพะโล้ เปื่อยๆ หวานๆ ป้อแม่ปี้น้อง ขาหมูพะโล้นี่ออกหวานนำอยู่แล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เฮามาผัดกะเพรา มาปรุง ใส่เผ็ด ใส่หยังลงไป ป้อแม่ปี้น้อง น้ำมันหงน้ำมันหอยเนาะ น้ำมันหอยนี่บ่ได้ใส่นักเน่อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มันจะมีความหวานเค็ม แล้วมันจะไปเข้ากับ <laughs> ขาหมูเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อาจจะใส่น้อยเดียว แต่แล้วแต่คนชอบเน่อ แต่ของต้อมแนะนำบ่ดีใส่นักเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำมันหอยนะ เพราะว่าขาหมูมันมาหวานๆ เค็มๆ อยู่แล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เปื่อยๆ ป้อแม่ปี้น้อง เฮามาใส่ใบกะเพรา ใส่พริกแห้ง ใส่ตึงพริกแห้ง ใส่ตึงพริกสด ป้อแม่ปี้น้อง เผ็ดฮ้อนเข้าปาก ตี้แต๊แกมพริกสดอะลำ ป้อแม่ปี้น้อง แต่กะแกมนักบ่ค่อยได้ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวกั๋วลำปากแล้วมันลำบากต๊องเนาะ เดี๋ยวมันจะแสบต๊อง เผ็ด ป้อแม่ปี้น้อง โดยพริกขี้หนูกะเหรี่ยงเนี่ยเผ็ด โอ้ แน่นทุกเม็ด เผ็ด ฉุนหอม ต๋ามสไตล์พริกขี้หนูบ้านเฮาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง พริกขี้หนูพวงนี่แน่นขนาดเนาะ พริกกะเหรี่ยงกะเผ็ดเหมาะ แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ถาดนี่ตึงว่าจุใจ๋ใหญ่ เผ็ด ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลำเหมาะ โอเคครับผมเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม